ปะติงท่อ เบิ่งต้นน้อยๆนี่ค่ะพี่น้อง บักหลายไข่เลย ปะติงท่อ เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะเบิ่ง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 ว่าสิกลับบ้านแล้วค่ะอยู่ใกล้ๆรถเลยค่ะพี่น้อง ปาดมาเก็บนำกันค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะเอาก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเอามื้อนี้ก็พามาเลาะโคกคือเก่าละค่ะมาหาเก็บไข่จักจั่นเนาะค่ะพี่น้อง มีอุปกรณ์ในห้องก็คือเก่าเนาะค่ะก็สิมีไม้สาวแล้วก็เป็นกระป๋องติบข้าวเจาะหูเนาะค่ะ มื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดเฮาก็มาลุ้นกันเรื่อยๆคือเก่าเนาะค่ะคุณราคาเขาไปลุ้นข้างในเลยเนาะค่ะสาวแพรวก็เพิ่งมาคือกันเนาะค่ะยังบ่ทันได้ได้จักไข่อยู่เนาะค่ะเพิ่งย่างเขามาฮอดโคกเนาะค่ะคุณราคาเขาไปลุ้นกันเลยค่ะ เอาพอแล้วค่ะพี่น้องไข่แหลกแหกหมาของเฮาเนาะค่ะไข่บักง่ายบักงามเลยค่ะนี่ หมดมันมักอยู่กับหมดเนาะค่ะ นี่ค่ะอีกไข่หนึ่งค่ะ อันนี้เขาเอิ้นลางคนเอิ้นว่าเพี้ยเนาะค่ะแต่ความเป็นจริงแล้วที่เท่าเท่าที่สาวแพรวหามานี่ค่ะพี่น้อง มันเป็นเพี้ยอีดีค่ะแต่ว่ามันเป็นเพี้ยของไข่จักจั่นเนาะค่ะเนี่ยบางคนเพิ่นก็ว่าบ่แม่นผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นแต่ว่าสาวแพรวความเข้าใจของสาวแพรวนะคะแพรวว่ามันก็เป็นเพี้ยไข่จักจั่นนี่แหละค่ะเพราะว่าเวลาฝนตกหรือว่ามันไข่เต็มที่แล้วมันก็ตกขี้ดินลงไปมันก็ไปมุนขี้ดินเป็นหูลงเนาะค่ะเท่าที่แพรวเห็นมาเนาะค่ะเนาะเนี่ย นี่ก็ยังไข่น้อยๆอยู่ค่ะเฮาก็สิบ่เอาเฮาสิปล่อยให้มันใหญ่ค่ะ ไข่นี่ไข่บักใหญ่บักงามอีกแล้วค่ะ มันเต็มที่แล้วเนาะค่ะมันถาแต่ฝนค่ะบ้านแพ้วบ่ตกจักเทื่อค่ะพี่น้องฝนก็ได้ ต้นละไข่เนาะค่ะ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองนะคะ มื้อนี้เลาะน้ำขางทางเบิ่งค่ะ แต่ก็พอเห็นอยู่ค่ะพี่น้อง สองไข่งามๆเลยค่ะ หัวมันเสียบเข้าหมุนดีดีค่ะ เบิ่งต้นน้อยๆนี่ค่ะ บักหลายไข่เลยค่ะพี่น้อง หลายคักหลายแน่ พุ่น แต่ว่าเอาบ่ถึง ต้อง กล้องเอาเนาะค่ะ มีผู้ใดจับกล้องให้ ว้าย สี่ไข่ อืม ค่ะ ปาด ข้างเทิงนี่ก็ต้อง กล้องเอาคือสิบ่ได้ถ่ายเนาะค่ะเนาะข้างเทิงเนาะ ถ่ายเป็น จังซี่ แต่ข้างล่างเอา หลุดมือ นะคะ บักหลายเลย ไปกองก่อนเนาะค่ะ ไข่นี่ใส่ปานกลางเนาะค่ะ เนี่ย แบบจังซี่เบิ่งยากยากค่ะ มันอยู่ในกาบไม้ อืมคือบ่เห็น <laughs> มีแต่ห่มแล้วค่ะ ถ้าถูกแดดมันจั่งสิชัด อ้อเอาบ่ได้ค่ะ ว่าสิยื้อเอาไข่นี่ให้เบิ่งแหน่วะ ต่อยเอา อีกไข่หนึ่งค่ะ เอาไข่นี่คือบ่ตก ชึบ ตกไปแล้ว ว้าว ต้นนี้มีตะไคร้ใหญ่ๆเลยค่ะ เต็มต้นเลยบัด แต่ว่าอยู่ทางปลายพุ่นเนาะค่ะ โอ้ อันนี้มันหนีบ เสียงรถเนาะค่ะพี่น้อง อู้นทางปลายพุ่นเนาะค่ะ ไปต่อยก่อนค่ะ ปัดทิ้งโท เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่ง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 ว่าสิกลับบ้านแล้วค่ะ อยู่ใกล้ๆรถเลยค่ะพี่น้อง ปาดมาเก็บนำกันค่ะ นับกันเลยค่ะจากใคร หนึ่ง สอง นี่ เห็นไหมค่ะ สาม สี่ ห้า รถมาเนาะค่ะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ยยังมึง สิบสองแล้ว ตะไคร้ใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก พูนสิบเจ็ดค่ะ ไข่ขาวๆค่ะ โอ้ยอยู่พี่ก็มี สิบเจ็ดตัวพุ่นเนาะค่ะ สิบแปดตัวนี้อ่ะ อือ สิบแปดไข่ เอาได้สิบแปดไข่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวแพรสิเอาไข่นั้นค่ะพี่น้องนะ งามๆเลยค่ะเกือบพอยี่สิบ <laughs> จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรแล้วนะคะเอาเฮาก็สิมาสรุปผลงานกันให้เบิ่งเลยเนาะค่ะสรุปอยู่หุทางอย่างนั้นเนาะค่ะข้างทางนะคะพี่น้องเพราะว่าแพรจอดรถไว้นี่เนาะค่ะเนาะ เอ้าเปิดได้บ่ล่ะ มาเบิ่งความหมานของเฮามื้อนี้ค่ะ พุ่นน่ะ โอ้ถือว่าหมานอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เอาใบไม้ออกก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาใส่เพื่อว่ามันแตกซื่อๆค่ะ เบิดแล้ว โอเค นี่แหละค่ะความหมานของเฮา ก็อยากไข่ใหญ่อยู่นะคะ โอ้ยนี่ค่ะต้นวังหันแห้งค่ะค่ะหลายค่ะ ต้องเป็นจะไข่สิบแปดไข่แต่ที่แพ้วทายให้เบิ่งเนาะค่ะแล้วบัดที่เนียน แพ้วไปหาเบิ่งดีๆได้อีกสามไข่เป็นยี่สิบเอ็ดไข่ค่ะนี่แหละค่ะความหมานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมานแล้วเนาะค่ะสาวแพรวก็มาผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ